ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ได้ขับเคลื่อนโครงการแก้ปัญหาเด็กออกนอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่นออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง นายพิพัฒน์พงษ์สุริยนต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนโพนแพงพิทยาคม ได้ขับเคลื่อนนโยบายโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout ได้ดำเนินการประชุมปรึกษาหารือกับคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม และช่วยเหลือเด็กที่ตกหล่นหรือออกกลางคันจากระบบการศึกษา เพื่อช่วยเหลือและนำเด็กเหล่านี้ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา จากข้อมูลนักเรียนในระบบ OBEC Zero Dropout โรงเรียนโพนแพงพิทยาคม มีนักเรียนที่ออกนอกระบบจำนวน 5 ราย คณะครูได้ดำเนินการติดตามครบทั้ง 5 ราย ผลการติดตามข้อมูลมีเด็กเข้าเรียนในสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน 3 ราย สมัครเข้าศึกษาต่อในสถาบันอาชีวศึกษาจำนวน 1 ราย ไม่ประสงค์เข้าเรียนจำนวน 1 ราย เนื่องจากมีครอบครัวและได้ทำงานประกอบอาชีพแล้ว คณะครูจึงให้คำแนะนำในการศึกษาควบคู่ไปกับการทำงาน โดยสามารถสมัครศึกษาต่อกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ในตำบลใกล้เคียงกับที่อยู่อาศัย โรงเรียนโพนแพงพิทยาคม ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ปกครองนักเรียนตลอดจนผู้นำท้องถิ่นที่ได้ให้ข้อมูลและให้ความช่วยเหลือในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณค่ะ